สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ มีเมนูอะไร ไปร้านไทยมาได้ ขนมจีนแห้งได้ กันได้หน่อไม้แล้วก็ วิวิจะมาหมก อันนี้มีหมูสามชั้นสองร้อยกรัม ร้อยห้าสิบกรัมเราแล้วแต่เราจะชอบนะคะ เตรียมพริก ไปเลยไปมกหม้อมกหม้อใส่น้ำปลาน้ำปลาร้านัวๆจวดจวดจัดจัด มกหม้ออูอูอูหมกหน่อไม้เห็นไหมวิวิหั่น ทั้งหั่นทั้ง หั่นฝอยหั่นเป็นชิ้นหั่น จะหมกหม้อ บ้านเฮาวิวิไม่มีใบตองวิจะหมกหม้อหมกหม้อ หมกหม้อหน่อไม้กับหมูสามชั้น มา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 จดจาดปาดพึ่มด้วย ตั้งหม้อลงไป ตั้งหม้อลงไปแล้วก็โขลก โขลกพริกกระเทียมโขลกพริกกระเทียมกุจวดจัด มีพริกมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดข่าตะไคร้ใบมะกรูด โขลกข่าลงไปนะคะ โขลกข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปวิก็จะทำ เห็นไหมเดี๋ยว ไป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 เลยไปเลยไปเลย หิวข้าวมากแล้ววันนี้ จะรีดผ้าให้เสร็จกลัวไม่ได้เงิน บาบาบอกว่าถ้ารีดผ้าไม่เสร็จเขาไม่จ่ายเงินให้พี่ อันนี้มีกระเทียมมีพริกสดวิก็จะเทลงไปในหม้อนะคะ ขวดแรงๆขวด ขวดแรงๆให้ ข้างบ้านไล่หนี มี ใบ สุดท้าย มีผักอีตูอยู่เด้อค่ะอันนี้คือผักอีตูนะคะ คั่วเสร็จ นี่เราก็จะมีน้ำปลานะคะ น้ำปลาน้ำน้ำปลาร้า มกหม้อเนาะอันนี้มีหมูค่ะ หมูเราก็จะเทจวดๆลงไปเลยนะคะหมู สองร้อยกรัมร้อยห้าสิบกรัม อันมกหน่อไม้ใส่หมูสามใส่ อุ้ย เป็นแต่แซ่บแท้ หมกหมูหน่อไม้ใส่ หน่อไม้เดี๋ยวเดี๋ยวผัดหมูก่อนค่อยเอาหน่อไม้ลงนะคะ อันนี้ก็จะมีกระเทียมมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดเราโขลกลงไปแล้วแต่เราต้องผัดหมูก่อน ผัดหมูก่อนนะคะ ป้าตัวก็หอมค่ะ เราต้องผัดหมูใส่ที่พริก พริกกระเทียมใบมะกรูดข่าตะไคร้คั่วคั่วให้ คั่วให้แห้งไปเลยนะคะ หมู หมก หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้นะคะ หมกหน่อไม้ อันนี้ผักอีตูใส่ ทีหลังหมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ ตอนนี้ก็จะเอา ลงไปพอหมูสามเอา เอาหน่อไม้ลงไปเลยค่ะ หมกหม้อหมกหม้อหมกหม้อหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะ คือจะเอาทำง่ายๆอย่างนี้นะคะ มือ อันนี้มือล้างแล้ว ปรุงด้วยผงนัว น้ำปลานิดหนึ่ง คำว่าหมกเราก็ใส่ หมกหม้อเขาเรียกว่าหมกหม้อเนาะเดี๋ยวเอาน้ำมาเติมนิดนึง น้ำมาเติมนิดนึง น้ำมาเติมนิดนึงหมก หมกหม้อ หน่อไม้ใส่หมูสามชั้น ไม่มีใบตองก็จะต้องหมกหม้อแล้วค่ะเห็นไหมนะคะ หมกหม้อหมกหม้อเดี๋ยว เติมคนไปเรื่อยๆค่ะหมกหม้อนะคะ สุดท้ายเราค่อยมาใส่ ผักอีตู ผัก ผักนางตูนะคะไม่ใช่หมก แล้วก็จะเราก็จะมีพริกมีพริกมีพริก พริกสดพริกอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะหมกหม้อคำว่าหมกหม้อลูกโดดลูกโดดแง่ ลูกโดดเราก็ใส่ลงไปลูกโดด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  ใส่พริกลูกโดดลงไปเลยค่ะพริกสดสด พริกเขียวพริก นะคะ เติมน้ำปลาน้ำปลานี้กะเอาวิก็จะเติมไปเลย น้ำปลาร้าสักหนึ่ง อันนี้หมดอย่างน้ำปลาร้าลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ หมกหม้อแม่มันแซ่บ หมกหมกเข้าไปเลย สุดท้ายก็ใส่ผักอีตูสุดท้ายก็ใส่ ผัก สุดท้ายก็ใส่อีตูนะคะเดี๋ยววิวิจะเหยาะน้ำปลาร้าลงไปก่อนนะคะ โกแบบเป็นแฟนถึงไงมีเซน ป้าโถ ก็จะแซ่บเธอ แซ่บนัวแซ่บนัวยั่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 ว ยั่วยั่วไปเลยค่ะ no สน no care เลยนะคะ ร้านนี้จะยั่วยั่วเลยนะคะร้านนี้จะยั่วยั่วด้วยพริก พริกหวานพริกอะไรก็ใส่ลงไป หมกหน่อไม้แม่เนาะ หมกหน่อไม้ใส่ คนๆไปได้คนๆหมกหม้อ เราไม่มีใบตองเราต้องหมกหม้อน้ำปลาร้าสองช้อนโต๊ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะหมกหม้อมาดูเลยค่ะ เราก็ลวนลวนไปเรื่อยๆแล้วก็หมก หมกไว้ประมาณยี่สิบนาทีแล้วก็หอมนุ่มเราก็ปรุงด้วย น้ำปลาหนึ่งช้อน ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะน้ำปลาร้า หนึ่งช้อนเพราะว่าวิวีเป็นคนชอบปลาร้าค่ะหมกหม้อหมกหม้อนะคะ หมกหม้อใส่หมูสามชั้น หมกหม้อหมกไปเลยค่ะเพื่อนเพื่อน เฮ้ย โพดโพดบักหม้อบักแตงบักหม้อบักแตงบักข้าวบัก หมกหม้อ จุดจวดไปหมกหม้อไม่ต้องปานีไม่อดไม่อยาก ต้องใส่สมุนไพรผัก ผักอีตูก็เราก็ต้องใส่นะคะหมกหม้อ ป้าก็เป็นเสีย โอ้ย เดี๋ยวทำข้าวสวยวันนี้ ข้าวเหนียวหมดหรือยังข้าวเหนียวหมดหรือยังหมกหม้อ หน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะ ลูกโดดก็เยอะแยะลูกโดด ไปดูไปดูไปดู ไปดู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  ไปดู ไม่มีอีกแล้วผักอีตู่ นี่จะลูกโดดใส่ลงไปลูกโดด ก็จะแซ่บ มาดูกันนะคะว่ามันจะน่าอร่อยขนาดไหน ป้าดหมก หมกหน่อไม้หมกหม้อเขาเรียกอะไรนะคะหมกหม้อ หมกหน่อ <coughs> หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น ใส่ผักอีตูแม่ค่ะ แซ่บมากแซ่บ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  <coughs> กลิ่นฉุนๆขึ้นมาแล้วนี่จะใส่ ก็ใส่ <coughs> โอ้ไอแล้วนะคะ เพราะว่ากลิ่นสมุนไพรมันแรง โอ้ยหอมมากหอมมาก หมกหม้อ หมกหมูใส่หน่อไม้นะคะหมกหม้อหมกหม้อไปเลย ใครหิวก็มาเลยใครหิวก็มาเลยใครหิวก็มาเลยบึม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  ฟดบึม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  เดือดปุ๊บเดือดปุ๊บ หมก หน่อไม้ใส่หมูไม่มีใบตองเรา <coughs> ขอโทษค่ะขอโทษเพื่อนๆวีวี ไอเพราะว่ากลิ่นกลิ่นสมุนไพร มันแรงหมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะ ป้าสิโซ่ปวดโพบังโม่บังแตงมาเลยกิน กลิ่นมันแรงนะสมุนไพรค่ะตะไคร้ใบมะกรูด มันแรงเราก็ต้อง ใส่ผักอีตูใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นมาเลยค่ะไปเลยจวดจวด เดี๋ยวปิดฝาแล้วก็จะ ทานได้เลยนะคะ ใครหิวยกมือขึ้น หมก หน่อไม้ใส่หมูสามชั้น